ภารกิจพาน้องโฟไปตัดเล็บคนเดียวครั้งแรกจะรอดไหม วันนี้เจเจจะพาหนูไปตัดเล็บไปหาหมอ ครั้งแรกโดยที่ไม่มีอาเฮีย มาดูกันว่าน้องจะงองแงขนาดไหนทุกคน
นี่เฮียควาย
อย่ากัดเฮียนะ
เฮียควายเราอยู่ข้างบน
เฮียรออยู่แล้ว
มาน้องงอกอะ
เอาพี่ล็อกไปนั่งกับน้องโง่เดี๋ยวเจ๊ขับเอง ไม่เอาดีกว่าให้เฮียควายเป็น VIP ดีกว่า นี่ให้เฮียควายนั่งข้างกับเจ๊แหกปากเหมือนเดิม
นะ
พาไปสนุกสนุกลูกสนุกสนุกจริงๆใช่ไหมเฮียควายสนุกสนุกเนาะใช่สนุกสนุกสวัสดีค่ะ
หรอ
นัดไว้อะค่ะ ตัดเล็บตัดขน
งับไหมนะ
ไม่งับค่ะ
ไม่งับเนาะ
แค่ร้องไห้
เดี๋ยว
ไม่ยอมให้แม่ตัดเล็บก็ต้องมาให้หมอตัดเนี่ยแหละ
ไม่ใช่แล้ว
โอ้โห
ไม่ไหวขอสลับตัวโดนเหยียบป๋องแป๋งตลอดทางจุกจุก